ความยากง่ายของการทำเครือข่ายในลักษณะนี้นะคะ คือต้องบอกว่า บางครั้งมันก็ง่าย บางครั้งมันก็ยากค่ะ มันขึ้นอยู่กับคนที่เราได้ไปเจอ แล้วก็เวลาหรือความถนัดของแต่ละคนด้วยลักษณะนิสัยของแต่ละคน ก็ในบางครั้งนะคะ อย่างเช่น หลายๆคนเนี่ยมีจิตอาสาอยากจะมาช่วย แต่ว่าก็จะติดปัญหาเรื่องเวลา แต่เราก็จะพยายาม ตกลงกันนะคะว่าเวลาไหนใครถนัดอะไรมาได้เมื่อไหร่ แต่ก็ด้วยความเข้าใจอะค่ะ ความเข้าใจคือสิ่งสำคัญที่สุด คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเกิดปัญหาว่าความยากเกิดขึ้นแล้วเราไม่ลงตัวไม่มีทีมงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ประนีประนอมอะค่ะหาทางด้วยกันนะคะคือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการบริหารจัดการภัยพิบัติของประเทศไทยนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วประเทศของเราโชคดีตลอดมานะคะ ที่ไม่ได้มีภัยพิบัติรุนแรงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ก็เราก็จะมีเห็นสึนามิที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่แล้ว อันนั้นก็เป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่มากของประเทศของเรา แต่จริงๆ โดยทั่วๆไปก็จะเป็นเรื่องน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงฤดูฝนนะคะ แต่ถ้ารุนแรงมากๆจริงๆอ่ะประเทศไทยเราโชคดีมากที่ไม่ค่อยมีตรงนั้นเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นทั้งข้อดีความโชคดีแล้วก็ความโชคไม่ค่อยดี ตรงที่ว่าความโชคดีเราไม่ได้เกิดความเสียหายกันบ่อย แต่ความโชคไม่ค่อยดีก็คือเราไม่ค่อยตระหนักหรือว่า หาทางเตรียมตัวพร้อมรับมือเอาไว้ล่วงหน้า เพราะว่าเราจะมักจะพูดว่าโอ๊ยมันไม่เคยเกิดหรอก เพราะฉะนั้นมันก็คงไม่เกิด คืออย่าพยายาม อาจจะต้องเริ่มคิดเผื่อเอาไว้นิดนึงด้วยว่าถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นล่ะแล้วเราจะทำยังไง มีเหมือนกับการเตรียมตัวรับมือตรงนั้น และสิ่งสำคัญก็คือจิตสำนึกค่ะ ถ้าเกิดเรามีจิตสำนึกที่ดีเนี่ย ถ้าเกิดภัยพิบัติหรือเรื่องราววิกฤตต่างๆ เกิดขึ้น ถ้าเรามีจิตสำนึกที่ดีร่วมกันทุกคนคิดดีแล้วก็มาร่วมกันช่วยเหลือกันสังคมเราก็จะผ่านไปได้ค่ะแบบผ่านวิกฤตต่างๆไปได้ค่ะ ค่ะ จากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้นะคะ พอเดี๋ยวน้ำลดเนี่ยจริง ๆ แล้วถ้าเกิดเราเหมือนตั้งสติอะค่ะแล้วก็คิดว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมามันเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เริ่ม มองให้ลึกแล้วก็ทำความเข้าใจว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไร อย่างมีสติอะค่ะ แล้วก็หาเหตุผลที่มาที่ไปแล้วหาทางรับมือในครั้งต่อไป มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะ คือเอาเป็นว่าให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียน และให้เราเรียนรู้ข้อผิดพลาดของตัวเราเองของคนรอบข้างและของคนในสังคม เพื่อที่ว่าเราจะได้มาปรับปรุงแก้ไข ในการเตรียมรับมือภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปอะค่ะ ค่ะจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมานะคะ ทักษะของคนเมืองที่อยู่กับภัยพิบัติเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าด้วยความที่เรามีชีวิตที่สุขสบายสะดวกสบายในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาหรือไฟฟ้าที่ทุกบ้านก็เหมือนกับจะต้องมีอยู่แล้วเป็นพื้นฐานเนี่ยพอน้ำท่วมมาบางบ้านก็โดนตัดน้ำตัดไฟ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นปัญหาหลักของใครหลาย ๆ คนเลย คือทีนี้ก็เลยมองต่อไปว่าในอนาคตอะค่ะบางทีเราอาจจะต้องเริ่มที่จะ ลองดูสิ่งรอบๆตัวแล้วล่ะค่ะว่าเราจะปรับตัวยังไง คือต้องค่อยเป็นค่อยไปด้วยล่ะค่ะ จะมาบอกว่าเราอยู่ในเมืองแล้วเราต้องมากรองน้ำเองเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาแล้วหาวิธีการทำความเข้าใจนะคะว่ากรองน้ำแบบไหนหรือ แบบไหนที่เราจะต้องเอามาฆ่าเชื้อโรคเพื่อดื่มหรือเพื่อใช้ชะล้าง อันนี้แค่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ในหัวข้อเรื่องน้ำสะอาด แต่มันก็จะมีหลายหัวข้อต่อไปอะค่ะเวลาเกิดภัยพิบัติมันจะกระทบหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นอาหาร ยารักษาโรคหรือบ้านที่อยู่อาศัยของเรา ซึ่งปัญหาต่างๆเนี่ยเราจะต้องเรามองว่า เข้าใจปัญหาก่อนนะคะ อย่างครั้งนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ มันเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะทำให้เราได้เห็นมุมมองต่างๆ เพื่อที่ว่าจะได้มาเรียนรู้แล้วก็เตรียมตัวรับมือในครั้งต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าภัยพิบัติมันก็คงจะมีมาอีกเรื่อยๆอะค่ะ แต่จะเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้ค่ะในอนาคตนะคะ เราก็แน่นอนค่ะก็จะต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ อย่างเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ถ้าเราเรียนรู้แล้วเราก็นำมาปรับประยุกต์ เพื่อแก้ปัญหาหรือเตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับอนาคตก็จะเป็นวิธีที่ดีนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยคือเราจะต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งตนเองก่อนเป็นอย่างแรก เพราะนั่นคือสิ่งสำคัญ ก่อนที่เราจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ ตัวเราเองเนี่ยค่ะก็จะต้องอยู่ได้อย่าง ปลอดภัย แต่ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวเอาตัวรอดอยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่า รักษาตัวรอดพึ่งพาตัวเองให้ได้ ก่อนที่จะไปรอความช่วยเหลือจากข้างนอกมาค่ะ แล้วถ้าเราแข็งแรงพอเราก็จะมีพลังพอที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น ๆ เช่นกันค่ะ ค่ะก็สุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากค่ะว่า จริงๆแล้วเรื่องภัยพิบัติเนี่ยมันเป็นเรื่องของความไม่แน่นอนนะคะ คือต่อให้มีงานวิจัยหรืออะไรมาบอกว่ามันมีแนวโน้มว่าจะเกิดหรือไม่เกิดยังไงก็ตาม แต่สิ่งต่างๆ มันก็คือความไม่แน่นอน และจริงๆ ในโลกใบนี้ในจักรวาลนี้มันก็ยังมีอีกมากนะคะ สิ่งต่างๆที่มันเกินกว่าที่เราจะเข้าใจหรือจินตนาการ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าเราคิดดีทำดีนะคะเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะ พวกเราก็จะร่วมกันฝ่าวิกฤตต่างๆไปได้ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้ว่าทำความดีค่ะ <laughs> เป็นคนดี น่าจะรอดค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณแฟนรายการบ.บันดาลใจนะคะ ที่วันนี้อยู่กับรายการตลอดมาเลยมาชมนิทรรศการกันตรงนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์หรือคงจะจุดประกายให้กับท่านผู้ชมได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอฝากนิทรรศการตรงนี้นะคะ นิทรรศการนี้ก็จะมีไปจนถึงช่วงปลายเดือนมกราคมค่ะ ยังไงถ้าว่างๆก็แวะมาชมกันได้นะคะ ที่หอศิลป์กทมค่ะ
ต้องขอบคุณคุณวิภาวีมากนะคะ ที่พาพวกเราเนี่ยไปรู้จักแล้วก็ไปชื่นชมกับนิทรรศการครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เรื่องราวต่างๆ เหล่านี้จะหยั่งรากลึกอยู่ในจิตใจเราได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ตัวเราเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะว่านิทรรศการนี้สามารถแวะไปดูได้จนถึงสิ้นเดือนมกราคมเลยนะคะ ตรงแยกประทุมวันตรงข้ามกับมาบุญคลองนั่นเองค่ะ ง่ายๆค่ะนะแล้วไปดูกันเองด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะเรื่องราวของรายการเราค่ะ เรื่องราวดีๆอย่างนี้ค่ะ หมดเวลาลงแล้วเสียดายมากเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ กลับมาพบกับเตยแล้วก็รายการบอบันดาลใจได้ใหม่นะคะ ในวันจันทร์ค่ะตอน 10 โมงเช้า 10 โมงครึ่งตอนเช้านะคะ แล้วก็มีการรีรันอีกทีคือวันจันทร์เหมือนกันตอน 1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็วันเสาร์ค่ะตอน 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งนะคะ หรือว่าตอนนี้เข้าไปพูดคุยกับเราก็ได้ที่แฟนเพจค่ะ ก็ที่ทาง Facebook เลยค่ะนะคะ พิมพ์คำว่าบจุดบันดาลใจแค่นี้เองนะคะ เราก็จะพูดคุยกันได้ หรือไม่ถนัดก็เอาไปที่ www ค่ะ women40plus.com นะคะ slash ค่ะ แล้วก็ inspire co นั่นเองค่ะ นี่คือช่องทางที่เราพูดคุยกันนะคะ วันนี้ค่ะเตยแล้วก็รายการบอบันดาลใจลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ